สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งบักพริกปีแม่นบ่บักพริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยงส่วนมากเขาจะเอิ้นติดปากว่าพริกปีพริกปี
เออ อืม ดกดกแห้งครับปลูกแล้วปลูกจังไดแล้วจึกปลูกได้ดกกระดอกกระเดี่ยเลยนะครับเด้อเบิ่งเด้อครับเด้อโอ้ย อ่อนซ่อนแห้ง นะครับ บักพริกบักพริกปีหรือบักพริกกะเหรี่ยงตัวนี้นะครับปกติผมก็สิเคยเห็นแต่ หน่วยมันแบบสั้นๆน้อยๆ
ครับ
นะครับ
แม่นครับ
ตัวนี้มีวิธีการปลูกอย่างไรหน่วยมันคือใหญ่มันคือยาวแท้
ตัวนี้มันมันเหมือนกับเขาเขาแปลงสายพันธุ์มามันเหมือน แยกออกมาใหม่ครับมันเป็นแบบ สายพันธุ์ตัวนี้คือมันมันก็จะมีอยู่ตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มีครับ
ไอ้พันธุ์มันเข้ามาแต่ไสครับนี่
พันธุ์มันก็ซื้อในร้านเกษตรทั่วไปนะครับ
เกษตรทั่วไป
ครับ
เอาแล้วเขาไปซื้อทั่วไปเขาสิบ่ได้หน่วยเม็ดสั้นๆน้อยๆบ่
ก็คือเขาเขาเขาก็บอกเขาว่าเอาเอาสายพันธุ์พันธุ์ใหญ่พันธุ์ยาว มัน
พันธุ์ใหญ่
คือว่ามันมันจะมีพันธุ์ป้อมกับพันธุ์พันธุ์ยาว
อืม
เอออันนี้ผมบอกเขาว่าเอาพันธุ์ยาว
อ๋อ
ครับสายพันธุ์ยาว
เป็นสายพันธุ์ยาว
ครับ
นะครับเบิ่งนะครับต้นนี้งานี่
ครับดกดกครับ
ดกแห้งนะครับนี่นี่
ดก ก็เริ่มต้นดีก็ผลผลิตมันก็ตอบโจทย์เท่านะครับ
มื้อนี้เบ้าแบนนะครับสีแม่แนะนำวิธีการปลูกพริกกะเหรี่ยงปลูกพริก อีกอย่างหนึ่งที่เขาเอิ้นก็คือพริกปีนะครับให้หน่วยดกหน่วยใหญ่แล้วก็งามจังซี่นะครับเนาะเอา
ครับ ครับ
เริ่มต้นเลยนะครับเอาเฮามีวิธีการปลูกจังไดครับเอาตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นก็คือการเตรียมดินเนาะครับเนาะคือ ไถตากดินไปก่อนอย่างที่ไรก็จะเก็ดมือ
อืม ครับ
แต่ของผมนี่คือก่อนที่ไถตากดินผมก็เอาขี้งัวมาห้อยก่อน
อืม
คือห้อยขี้งัวแล้วก็ไถกบขี้งัวไปพร้อมเลยนะครับ ก็คือไถตากดินที่ไว้เก็ดมือ
อืม คือไถหดหน้า
ครับแมนครับนั่นแหละคือไถหัวหน้าล่ะมันเหมือนกับการหมักขี้งัวไปในโตนะครับก็คือการหมักหมักปุ๋ย
อ๋อ อ่า ครับผมหลังจากนั้นจะได้ต่อครับ
จากนั้นก็ครบเจ็ดมือหรือสิบมือเขาก็มาไถไถพ่วนอีกรอบนึง ก็ทิ้งไว้ยักสองมือผมก็
อืม
ยกล่อง ก็คือช่วงที่เขาไถ
อืม
ไถเตรียมดินเนาะครับเขาก็กาพริกไว้
ครับ
อ่ากาต้นพริกไว้
ครับ
ผ่านไปสิบมือหรือสิบห้ามือเขาก็มาไถกลับอีกเทื่อนึง
ครับ
เสร็จแล้วกาพริกเขาพร้อม
อืม
เขาก็ยกคู่
ครับ
กับบ่เกินยี่สิบมือนะครับ
ครับ
กาพริกก็ประมาณยี่สิบมือในการเอามาลงดิน
อ่า
ยิ่งเขาลงดินได้ไวรากมันเดินไวมันก็งามไว
อืม
ผลผลิตเขาก็ได้ไวขึ้น
เรายกล่องนะครับเข้ากับยกล่อง
ก็ให้มันใหญ่ ใหญ่ก็ลองมั่นนะครับ
ประมาณนี้เนาะล่องมันนะ
ครับผมเนี่ยครับ
อืม
ต้นนั้นมันลองกลางมันลองเศษผมก็เลย ปลูกต้นเดียวนะครับแถวเดียว
อืม
คือลองมันหน่อยก็มูอันนี้แต่ต้นนี้มันลองใหญ่เขาก็ปลูกคู่
อ๋อเขาปลูกคูณสีเลย
ครับปลูกคู่เลยผมปลูกคู่เลย
เนี่ยครับอืมก็คือเอาคูคูจังสีเลย
ครับผมปลูกคู่เลยระยะห่างผมห่างจากนี่ต้นเนื้อหาหาสิบเซน
อืม อ่าระยะห่างของต้น
ครับก็คือระยะห่างเนี่ยห้าสิบเซนครับ
ห้าสิบเซน
อืม
อืม
ห้าสิบ
ครับ หลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นเท่ากับ วางระบบน้ำแล้วก็ ปลูกเลย
อ่านะระบบน้ำก็คือสายน้ำหยด
ครับสายน้ำหยศครับก็คือ
อืม
ก่อนที่ปลูกเขาวางระบบน้ำเรียบร้อยเขาก็ปล่อยน้ำลงให้มัน ฉ่ำอยู่จักสามสี่มื้อนะครับ
ครับ
เออก็เขาค่อยมาปลูก
อ่า
พอให้ให้ดินมันอิ่มน้ำจักหน่อยครับแต่เขาปลูกเลยดินมันจะร้อนครับยิ่งเขาปลูกปุ๊บดินเขาท่านในหดน้ำเถอะ
ครับ อืม
ดินมันจะร้อนมันจะเฮ็ดให้รากพืชเดินบ่ได้นะครับมันจะเฮ็ดให้รากพืชตาย
อืม ครับ
เขาก็เลยต้องหดน้ำอย่างที่ไรจักสามมื้อให้ให้มันชุ่มก่อนอ่ะชุ่มฉ่ำก่อน
อ่าอ่าชุ่มฉ่ำก่อนนะ
ครับให้มันดินมันเปียกก่อนให้ดินมันเย็นนะครับ
ครับ
อืม
อ่า เราเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้อายุมันจักจักมื้อจักเดือนแล้วครับ
ครับนี่เขาเดือนที่สี่ครับ
เขาเดือนที่สี่
ครับ
อันนี้ได้เก็บผลผลิตไปหลายยังครับเนี่ย
เก็บไปแล้วครับเก็บไปสองรอบแล้วครับ
อ๋อเริ่มทยอยเก็บขายไปแล้วเนาะ
ก็คือยังครับยังยังบ่ได้ถ้าได้เก็บได้หลายเท่าใดครับเพราะว่าเขากำลังเริ่มเริ่มเก็บหน่วยที่มันอยู่ในงามนะครับ
อืม อืม
อ๋อก็คือ
แบบใดครับหน่วยสิอยู่ในงาม
เนี่ยครับแบบนี้ครับนี่
อืม
เนี่ยครับงามแรก
อืม
ที่มันอยู่ในงามมันนะครับอืม
อ๋อคือเริ่มต้นคือเราต้องเก็บแบบนี้ก่อนบ่
ครับตัวที่มันออกก่อนคือตัวอยู่ในงามเขาก็เก็บตัวในงามก่อน
อ่า
อ่าครับ
อืม
เพราะตัวนั้นมันจะแก่ก่อน
ครับโอ้แสดงว่าพริกนี่ก็ปลูกสี่เดือนก็สิสามารถเก็บผลผลิตได้แล้วเนาะ
ครับผมสี่เดือนครับ
อืม
อายุยาวแน่จักหน่อยครับ
แล้วมันเก็บได้โดนส่ำใดครับพริกนี่
พริกตัวนี้อายุมันก็อยู่ได้ถึงสามปีนะครับ
สามปีเลยบ่
ครับผม
อืมสามปีนี่มันออกเป็นรุ่นบ่หรือว่าออกหน่วยตลอด
ก็ถ้าเขาแต่งสาวอยู่เรื่อยๆเขาบำรุงรักษามันดีมันก็ออกเขาอยู่เรื่อยๆครับ
อิหยังคือแต่งสาว
แต่งสาวก็คือเขาเขาสมมติว่าเขา เขาเก็บตัวนี้แล้วแม่นบ่เขาเขาก็ตัดเลย
อืม หืม เก็บแล้วตัดเลย
คือครับคือตัดเลยแต่ว่าเขาจะไปตัดเบิดเขาก็ตัดออกกิ่งหนึ่งสองกิ่งเสร็จมันก็สิแตกแตกว่าใหม่ให้เขาแตกยอดใหม่
อืม อืม อืม
มันก็สิงามมันก็สิออกดอกต่อ
อืมคล้ายๆการเด็ดยอดวะ
คล้ายๆกันครับ
อ๋อ
อันนี้คือเขาเอิ้นว่าแตงสาว
ครับ
อืมนี่ครับต้นที่ผมแต่งสาวไว้
เออเนาะมันมันงามกว่า
ครับ ครับ
งามกว่าทุกต้นเลยได้เนี่ยคันเฮาบ่เด็ดบ่แต่งล่ะ
แต่เขาบ่เด็ดบ่แต่งมันก็ มันก็ แก่นไปเลยมันก็แก่เนาะครับเนาะมันก็แก่มันก็เฉามันก็บ่ออกให้เฮาออกก็ออก น้อยๆเล็กๆน้อยๆผลผลิตมันก็บ่ใหญ่
อ๋อบ่ใหญ่บ่ปลาปลาย
บ่เต็มที่ ครับ แต่เฮาแต่งแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นสาวใหม่นะครับเหมือนกับ
อืม ครับ
เฮาปลูกต้นใหม่อ่ะ
อาๆ
อ่าครับมันเหมือนเฮาปลูกต้นใหม่
อืม
นี่คือการแต่งสาวของมัน
ครับ โอ้แสดงว่าปีหนึ่งเอ้ยในสามปีเราต้อง มัน
ครับ
ต้องมันการต้องมันแต่ง
แม่นครับแม่นแม่น
อ่าต้องมันตัดอ่าเด็ดยอดจังซี่ตลอดนะครับถึงจะจะสะอ่าถึงจะเห็นผลผลิต
ครับ ครับคือเฮาเฮาเฮาจะไปตัดเบิด
อ่าใหญ่ๆงามๆจังซี่เนาะ
ครับเฮาจะไปตัดเบิดเฮาแต่มีจังซี่ต้นหนึงมันมีหลายกิ่งเฮาก็จงไว้ก่อนกิ่งหนึง
อืม
อ่าเพื่อให้มันเลี้ยงเลี้ยงต้นมันนำให้มันดึงอาหารเลี้ยงต้น
ครับ อืม
ครับ
เนาะ อ่ะเมื่อกี้เว้าถึงอ่าการปลูกแล้วแล้วที่นี่การดูแลรักษาการใส่ปุ๋ย
ครับก็พอปลูกได้ประมาณ สิบห้ามื้อเนาะผมก็เริ่มฉีดปุ๋ยทางใบครับ
ครับ
ปุ๋ยทางใบก็คือน้ำมัก น้ำมักที่เฮามักเองนะครับทำเองอ่ะ
ครับ ครับ
เศษอาหารที่เฮาเหลือเฮาก็มักไว้
อืม
ก็ฉีดปุ๋ยตัวนั้นนำแล้วก็ ป้องกันแมลงโดยการที่ผมเอาน้ำมักสะเดากับยูคา
อืม อืม
มาหมัก
ครับ
อ่าคือมามาขันขึ้นขันยานางแหละครับแล้วก็มักมักถิ่มไว้ประมาณให้ดีสักเจ็ดมือเนาะ
อืม อืม
ให้มันย่อยให้มันนี่คักๆครับ
ครับ
เจ็ดมือแล้วก็ผสมกับน้ำขี้เถ้าน้ำน้ำขี้เถ้าเขาก็มักไว้คือกัน มาผสมกันฉีด
อืม
ฉีดพ่นผมฉีดทุกๆสามมือครับที่คือเขาป้องกันนะครับ
ครับ
ครับป้องกันทุกๆสามมือคือคือเขาฉีดเลยบ่ให้มันเข้ามา
ครับ ครับ
เป็นการป้องกันดีกว่าแก้ไขที่หลังนะครับ
อ่า
อืมคือต้องป้องกันไว้ก่อน
ต้องป้องกันไว้ก่อน
หลังจากนั้นเขาก็ ฉีดจังซี่จนมันออกดอกออกผลแหละครับ
ครับ
แล้วเขาก็มีตัวตัวเสริมน้ำอีกก็คือ ยูนิซี่สังเคราะห์แสงครับผมก็ใส่น้ำ คือ มักขึ้นไม่ใส่เองนะครับ
อืม
ยูนิซี่สังเคราะห์แสง
ครับ การใส่ใส่ดุส่ำใดครับ
ยูนิซี่สังเคราะห์แสงผมจะฉีดอาทิตย์ละเทือครับ
ฉีดอาทิตย์ละเทื่อเลยเนาะ
ครับ
อืม
อ่าอาทิตย์หนึ่งฉีดเทือหนึ่งตัวนั้นแต่กับไอ้พวก
ครับ
สารป้องกันก็คือจะสามมื้อ
ครับ
ถ้าบ่มีเวลาก็สี่มื้อจังซี่นะพ่นครับคืออย่าอย่าให้เกินอย่าให้เกินอาทิตย์หนึ่งเถอะ
อืม อ๋อ
อืม
แล้ว
อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งฉีดได้สองเทือแห่งจะดีสองเทือครับ
ครับ เราเสือกแดงๆนี่เด้ครับ
กันว่าให้ต้นมันล้มครับ
เราเฮาควรขึงช่วงใดครับ
ผมก็ครึ้งช่วงที่มันเริ่มออกดอกครับ
ออกดอกแล้วต้องขึงเลยถ้าซั่นต้นล้มแน่นอน
ครับก็คือ
อืมเพราะว่ามันดกเนาะ
มันดกมันสูงต้นนี้มันสูงครับพริกพันธุ์นี่สูง
อืม อืม
สูงเบื้องต้นท่วมหัวพุ่นใดครับอ่า
ครับนี่ขนาดเพิ่ง ได้สี่เดือนเนาะยังต้นสูงขนาดนี้เลย
ครับได้สี่เดือน ครับ
โอ
มัน้มันสิใหญ่ขึ้นไปอีกครับ
หืม
มันจะสูงขึ้นไปอีกกว่านี้อยู่
ยังสิสูงขึ้นไปอีกอยู่
แม่นครับ
โอ้ย
แต่ยิ่งเขา เฮ็ดสาวมันเรื่อยๆมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆคือยังต้นที่ให้เบิ่งนะครับเห็นเนาะ
แต่งสาวเนาะขยันต้องขยันแต่งสาว
ครับ มันต้องขยันแต่ง
ครับ
ขยันเฮ็ด
เออ อ่าศัตรูหลักๆของมันมีอย่างแน่ๆครับ
ก็ศัตรูพริกก็มีมีหลายอยู่เด้อครับก็คือพวกเพี้ยเพี้ยไฟเพี้ยแป้ง ครับ แล้วก็พวกแมลงวันทองแมลงเต่าทอง
ครับ
แมลงวีขาวเนี่ย
ครับ
ก็คือพวกนี้คือศัตรูของมันเลย
อืม แล้วเรามีวิธีการป้องกันอย่างไรครับ
ก็ที่ผมว่าครับคือคือน้ำมักสะเดาแต่ถ้าเมื่อมันมันเข้ามาแล้วผมก็มีไอ้น้ำมักไอ้
ครับ
เหล้าขาวอะครับ
เอาเราขาวเลยบ่
ครับเหล้าขาวมักกับไอ้ยาเส้นนะครับยาสูบอะ
อืม
แล้วก็ปูนขาว มักถิ่มไว้เลยจักสามคืนถ้าเฮาเฮาฝ้าวนะจักสามคืนเฮาก็เอามาสีด
อืม ครับ
แต่เฮาบ่ฝ้าวเฮาก็ยิ่งมักโดนมันก็ยิ่งดีครับ
สัดส่วน
ก็คือยาสูบผมใส่อยู่ที่หกห่อ
ยาสูบหกห่อ
เหล้าขาวขวดใหญ่หนึ่ง
เหล้าขาวขวดใหญ่หนึ่ง
แล้วก็ใส่น้ำน้ำจัก ห้าลิตร
ใส่น้ำอีกห้าลิตร
แล้วก็ผสมปูนขาวลงไปจักสองสามกิโลหมักไปเลยสามโลสี่โลห้าโลหมักไปเลยปูนขาวใส่หลายบ่ผิด
อืม
ครับหมักไว้
อืม ครับ
ถิ่มไว้จักนั่นแหละสามมื้อถ้าเฮาฟ้าวเฮาก็เอามาพ่นได้เลย
อืม ครับ
ครับ
เออ
ตัวนี้มันก็สิซอย ในการกำจัดพวกเพลี้ย
อืม
อ่าพวกแมลงซอยใดแน่
เราเข้ามาผสมน้ำอีกบ่
ผสมครับผสมผสมครับกะแก้วกินน้ำเฮาอะครับ
เวลามาฉีด ครับ
ผสมเลยแก้วกินน้ำใส่หลายบ่เป็นหยังครับบ่บ่มีผลต่อต่อต้นพริก
อืม ครับ
ครับ
ก็แล้วแต่เทคนิคของไผของมันสามารถนำไปประยุกต์ใส่ได้นะครับ
ครับ เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดเกษตรมันมันมันบ่ตายตัวนะครับสูตรบ่ตายตัว
อ่าๆ สูตรบ่ตายตัว
ครับบ่เหมือนกับพวกอาหาร
ครับ
อาหารแต่เฮาปรุงเสร็จเรียบร้อยอร่อยแล้วเฮาก็ล็อกสูตรได้เลยแต่พวกนี้ต้องดัดแปลงอยู่ตลอดครับ
อ๋อ ครับผม อ่าขั้นตอนและวิธีการก็ประมาณนี้
ครับ
บ่มีหยังนอกเหนือกว่านี้
มันก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำส้มควันไม้เด้อครับเด้อ
อ๋อ
ผมผสมใส่กับทุกอย่างเลยเวลาเฮาฉีดอ่ะ
น้ำส้มควันไม้นี่เนาะ
ครับผม
อืมคือผสมไปโลด
ผสมเลยแต่ว่าอย่าไปใส่หลายครับ
อืม
อย่างที่ไร่ก็หนึ่งถึงสองช้อนแกง
ครับ
ครับน้ำส้มควันไม้อย่าไปใส่หลาย
ครับ เออคันเฮ็ดพริกอินทรีย์เฮ็ดพริกปลอดสารหรือว่าเฮ็ดอิหยังก็สร้างที่มันปลอดสารเราต้องหมั่นฉีดเนาะ
แมนครับ
หมั่นฉีดหมั่นดูแลเด้ครับ
ครับ
คือสิมาเฮ็ดคือเคมีบ่ได้ก็คือโดนๆฉีดเทื่อเพราะว่าอันนั้นเขาฉีดแล้วมันเห็นผลทันควันเนาะ
บ่บ่ครับ ครับคือเคมีฉีดปุ๊บตายปั๊บ
เห็นผลไว ตายปั๊บ
ครับ
อ่าแต่ตัวนี้เราต้อง
ว่าอันนี้เขาต้องค่อยๆก็คือฉีดไล่
เราต้องค่อยๆ อืม
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเออ
ครับ นี่ครับดกดกแห้งครับหน่วยใหญ่
ครับ
เบิ่งได้ครับหน่วยหน่วยพริก
นี่แหละกินกับโอ้เผ็ดครับพริกตัวนี้มันจะมีรสชาติเผ็ด
พริกปี อืม
เผ็ดหอมบ่บ่มีเหม็นเขียว
ครับเออผมก็ว่าคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่ามันปลูกเทื่อเดียวมันเก็บได้สามปีแหม
ครับผม
อ่าแล้วก็หน่วยใหญ่นำ
ครับอวบ
เอาเด้อครับผู้ใดต้องการพันธุ์นะครับก็สามารถซื้อได้ที่ร้าน ขายพวกวัสดุการเกษตรทั่วไปบอกเขาว่าพริก
กะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยงพันยาว
ครับพันยาวครับพันยาวหน่วยยาว
แม่นบ่ หน่วยยาว
ครับ
อ่าเพราะว่ามันสิมีอยู่สอง
สองแบบครับ
สองแบบ
มันจะมีหน่วยสั่นหน่วยยาว
อ่า
ครับ
ให้บอกเขาว่าหน่วยยาวนะครับเขาจังสิได้อ่า ดกๆนะครับหน่วยใหญ่ๆยาวๆจังสี่นะครับแล้ววิธีการเพาะเด้ครับบัดนี้มันเพาะยากบ่
เพาะกับว่ายากครับก็ใส่เพาะผมเพาะลงถาดหลุมครับใส่ถาดหลุม
ฮะ ใส่ถาดหลุม
ครับ
โอ้
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวิธีการเพาะครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปสอนวิธีการเพาะเลยครับครับ
แช่น้ำอุ่น ครับ
อืม
แช่ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงหรือคืนหนึ่งก็ได้ครับแต่ส่วนมากผมจะแช่ทิ้งไว้คืนหนึ่งอ่า
อืม อืม
แล้วก็เขาจะคัดเมล็ดตัวที่มันลอยออก ตัวใดที่มันลอยเขาค่อยเอาออก
ต้องเป็นน้ำอุ่นเท่านั้นน้ำธรรมดาได้บ่
ก็ได้ขึ้นครับแต่ว่าให้เป็นน้ำอุ่นมันจะดีดีกว่าครับ
มันสิให้งอกไวกว่า
ครับ
อืม
คือผมทิ้งไว้คืนหนึ่ง
ที่มันขึ้นหนึ่งตัวใดที่มันลอยน้ำ
ครับ เอาออก
เอาออกเลยแต่ว่าตัวนี้คือแซมาแล้ว
ครับ แช่มาเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
คือตัวนี้คือมันจมเขาก็เอาเพราะว่าอัตราการงอกมันสิสูงกว่า
ครับ
ไอ้ตัวที่มันลอยถามว่างอกบ่ มันก็สิมีงอกแน่แต่ก็บ่เบิด
อืม
อ่าอัตราการงอกมันสิบ่เต็มร้อยบ่เบิด
แต่ตัวนี้เฮ็ดแบบนี้งอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
ครับ
โอเค
ครับวิธีการเพาะพริกนะครับ มันก็เพาะได้หลายวิธีครับแต่ส่วนมากวิธี ที่เพาะผมจะเพาะไอ้แบบเนี้ยครับคือเพาะใส่ถาดหลุมเลย ก็จะกิ้มลงเทื่อละเม็ดนะครับ เทื่อเอาเทื่อละเม็ดเทื่อละเม็ด
ดินที่ใช้
ก็เป็นดินดินเพาะกล้าครับ ซื้อในร้านขาย เกษตรนะครับพืชพันธุ์ทางการเกษตร
อ่า พีทมอสเนาะ
ครับแม่นครับเป็นพิษมอด
อืม
เราก็เอาเลี้ยงไว้เลยครับ
อืม
เพราะว่าเมล็ดพริกนี่ผมผมแช่น้ำไปเรียบร้อยแล้วครับมาไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็ เลือกเมล็ดพันธุ์ที่มันจมนะครับ เอามาเพาะ ที่เราเพาะก่อนเพราะหยังเพาะใส่ถาดหลุมเพราะว่า เวลาเราเอาไปปลูกอ่ะต้นมันสามารถเดินได้เลยนะครับรากมันเดินได้เลย
อืม
แต่เกิดเราเพาะลงดินตามที่ พ่อแม่เราเพาะแตะกอนอ่ะ
อือ
เสร็จเวลานั้นเราก็ต้องถอนเนาะ
อืม
อ่าถอนไปปลูกว่าที่ กว่ามันสิฟื้นเนี่ยเราก็เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์บางทีก็ตายไปเลยอ่าอัตราการสูญเสียมันมันหลาย
อืม อืม
แต่ถ้าเราเพาะใส่ถาดหลุมจั่งซี้ คือรากมันก็อยู่ดินมันก็อยู่
อัตราการงอกร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับคือเราปลูกแล้วการการติดติดต้นอ่ะเออ
อืม
คือมันบ่ต้องไปเสียเวลาสามอีกนะครับ อืม
อืม นับจากมื้อที่เราเอาลงถาดจั่งซี้อีกจักมื้อจั่งสิสามารถเอาไปลงแปลงปลูกได้
ก็ สิบห้าถึงยี่สิบวันส่วนมากนะที่ผมเอาปลูกผมอยู่ประมาณเนี้ยครับ
อืม
แต่บางคนเขาเจ้าก็เดือนหนึ่งอืม แต่ผมว่าสิบห้าถึงยี่สิบวันนี่คือช่วงที่รากพริกกำลังแบบ พอดีนะครับ
อืม
เสร็จแล้วเราก็จิ้มลงเลยครับ เอาไม้ลูกชิ้นเนาะก็จิ้มมันลงไป
อืม
จิ้มมันลงไป
จิ้มลงไป
ให้มัน
พอส่ำหนึ่งเนาะ
ฝังในดินครับ จิ้มเลยนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะรดน้ำให้มันฉ่ำก่อนครับให้มันเปียกเลย
อืม
โอเคครับน่าจะเปียกคักแล้วครับฉ่ำแล้วครับแล้วว่าที่นี่ผมจะใส่ ถุงอันนี้มันถุงเก่านะครับถุงที่ผมใส่ห่อตะกอนเนี่ยแหละครับใส่
อืม
เขาใส่แล้วเขาก็บ่ได้ทิ้งหรอกครับ มันก็สามารถเก็บใส่ได้อีกรุ่นต่อไป อืม ห่อมัดจังซี่เลยไปเลยครับแล้วเขาก็มัด มันเป็นมันจะเป็นการอบ
อืม
อบแล้วเมล็ดมันสิงอกเกือบทุกเม็ดเลยครับอืม
อืม
อยู่ประมาณมันจะเก็บความชื้นในเฮาแล้วก็ประมาณเจ็ดมื้อเนี่ยมันก็สิงอกเกือบทุกอันเลย
เจ็ดมื้อเจ็ดมื้อสิเห็นว่ามันสิงอกขึ้นมา
ครับ มันบ่ถึงเจ็ดมื้อดีหรอกครับมันก็สิงอกเกือบเบิดอ่ะภายในเจ็ดมื้อภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ
อ๋อก็สิเป็นเขียวๆขึ้นมาเนาะ
ครับแล้วเราค่อยแกะออก
ครับ
ครับผม
แล้วช่วงที่ปิดไว้นี่ต้องรดน้ำเฮ็ดเฮ็ดหยังบ่
บ่ครับบ่ต้องรดน้ำเลยครับเพราะว่าถุงตัวนี้มันจะเก็บความชื้นมันจะเกิดไอน้ำในตัวของมันอยู่แล้วครับ
อืม ครับ
ห่อแล้วเราก็มัดไปเลยอ่ามียางก็มีอ่ะมียางมัดเขาก็มัดถ้าบ่มีเขาก็
อืม อืม
อ่าทับไว้
ครับ
ครับเพราะว่ามันจะเก็บความร้อนเก็บเนี่ยมันจะอบให้เฮาอะครับ
ครับ
อืมอยู่ในนี้เลยบ่ต้องรดน้ำเลยบาดที่นี่
อ่า หลัง หลังจากนั้นหนึ่งเดือน
ก็
เอ้ยบ่ถึงเดือนยี่สิบมื้อ
ครับยี่สิบมื้อ
ยี่สิบมื้อสิได้ประมาณใดครับ
ยี่สิบมื้อมันก็สินี่เนาะครับตัวที่ผมเพาะไว้
ครับ
ตัวที่เพาะไว้แล้ว
ตัวนี้คือยี่สิบมื้อป่ะนี่
แต่แต่ตัวนี้มันมันเกินยี่สิบมื้อแล้วครับเพราะว่าผมเอาไปปลูกแล้วมันเหลือตัวนี้คือมันเหลือตัวนี้ประมาณได้เดือนเดือนแล้วครับ
อืม ครับ
อ่า
อ๋อตัวนี้เดือนนึงแล้วอ๋อแต่ก็ยังลงอันนี้ก็ยังลงแปลงได้
ครับตัวนี้คือ ลงแปลงได้อยู่ครับอืมแต่ว่า
อ๋อคือ สิงอกจังสี่เลยนะครับทุกโอ้ทุกทุก
ครับ แมนครับมันก็สิงอก
ทุกหลุมเลยงอกทุกหลุมเลย
งอก
นะครับ
อันนี้มันถือฝนมันถือฝนก็เลย
อืม อ่าถือฝนครับจริงๆอะมันมันออกเบิดเลยได้เนาะ
ตอนมันออกครับ ครับออกเบิดเลยครับ
อ๋อเออการควบแน่นจังซี่ จะสามารถเฮ็ดให้เมล็ดพันธุ์เฮามันมันงอกเร็วแล้ว
ครับ
ก็ จบแล้วเนาะวิธีการเพาะ
ครับวิธีการเพาะอะ
ครับ โอเค
นี่แหละครับ
ก็ซ้ำนี้ก็ไปลงแปลงนะครับ
ครับผมลงแปลงได้เลย
อ่าก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เบิ่งมาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับจังใดก็อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณบ่าวแบนหลายๆนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าฝากกดไลค์นะครับ อ่ากดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้
ครับคอมเมนต์ครับผม ครับ
นะครับเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ